ผู้นำสูงสุดอิหร่าน สั่งลุยสหรัฐอิสราเอล รัสเซียเกาหลีเหนือลั่น พร้อมร่วมรบ วันที่ 13 มิถุนายน 2568 อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลก ฮือฮาร้อนระอุไปทั่ว ตื่นตระหนกกันทั้งโลกนะคะ ศุกร์ที่ 13 วันนี้ คือวันที่อิสราเอลกดปุ่มสงครามใหญ่ในตะวันออกกลางแล้ว การโจมตีทางอากาศอย่างหนักต่ออิหร่านทั่วประเทศ เมื่อกลางดึกวานนี้ได้สร้างความเสียหายให้กับอิหร่านอย่างมาก อิสราเอลอ้างกองทัพอากาศที่แข็งแกร่งของเขานั้นโจมตีแม่นยำและประสบความสำเร็จ รายงานเนี่ยก็ปรากฏว่า มีอาคารบ้านเรือน มีประชาชนและเด็กเสียชีวิตนะคะ อิสราเอลอ้างว่าโจมตีเฉพาะฐานทหาร แล้วก็สถานที่นิวเคลียร์ แต่ปรากฏว่าสำหรับศูนย์นิวเคลียร์มีอันตันเท่านั้นที่ได้รับความเสียหาย จุดอื่นยังไม่มีรายงาน แล้วก็ไม่มีฐานทหารของอิหร่านถูกทำลาย มีแต่อาคารที่พักอาศัยของชาวบ้านพังยับ นี่แหละค่ะ อิหร่านเขาเลยมองว่านี่มันก่อการร้ายชัดๆ มุ่งหน้าหว่านแห ทำลายชีวิตประชาชน สื่ออิสราเอลเองนะคะฉบับใหญ่เชลยาโฮมออกมาเปิดเผยว่าที่จริงเนี่ยเบื้องหลังความสำเร็จนี้มีสายลับมอสซาดในอิหร่านได้ลักลอบปล่อยโดรนสังหารบุคคลสำคัญ กะให้ตรงกับเวลาที่เครื่องบินรบอิสราเอลปล่อยจรวดจากนอกอิหร่าน เพื่อโจมตีระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่าน เขามองว่า มีการเตรียมการภายในเอาไว้แล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงก็แสดงว่าปฏิบัติการทางด้านกองทัพอากาศของอิสราเอลไม่ได้เจ๋งจริงหรือเป็นอย่างที่คุยโว ที่จริงจะเป็นยังไงก็ตามแต่ก็ประสบความสำเร็จในการสังหารนะคะ ผู้นำกองทัพอิหร่านหลายคนพร้อมกัน ปรากฏว่า 3 คนนะคะ เสนาธิการ IRCG ผบ.สูงสุด IRCG ผู้บัญชาการกองทัพเรือ IRCG นี่แหละค่ะ อันนี้สื่ออิสราเอลบอกว่าเป็นฝีมือมอสซาดซึ่งถนัดลอบสังหารอยู่แล้วทำมาตลอด ลักษณะเดียวกันกับปฏิบัติการโดรนที่โจมตีฐานทัพอากาศรัสเซียเลยเหมือนเป๊ะเลย เป็นลักษณะแบบม้าไม้เมืองทรอย เป็นการโจมตีจากข้างใน เป็นการโจมตีแบบก่อการร้ายที่ยูเครนถนัดใช้บ่อยเลย อิสราเอลก็เข้าข่ายรัฐก่อการร้ายนะคะ ตั้งแต่ระเบิดเพจเจอร์แล้วเพราะเขามายอมรับว่าเขาทำและเสียชีวิตและบาดเจ็บ 4-5,000 เลยนะ ที่เลบานอนทั้งโลกยังทำอะไรอิสราเอลไม่ได้ ก็เลยยิ่งกลางใหญ่ จริงๆแล้วมันได้เวลาหรือยังที่จะต้องรื้อใหม่ได้แล้ว ระบบหรือกลไกต่างๆ กลไกยุติธรรม ทุกวันนี้มันเป็นเบื้อเป็นใบ กลไกสากลทั้งหลายล้วนไร้น้ำยาค่ะอยู่ภายใต้อิทธิพลมหาอำนาจโลกขั้วเดียวถ้า ไม่เป็นไปตามผลประโยชน์ตัวเองก็จะเป็นคนผิดแต่ถ้าทำตามผลประโยชน์ของตัวเองคือของฝ่ายสหรัฐสหราชอาณาจักรและมหาอำนาจขั้วเดียวทำเลวยังไงก็ถูกได้หมดทำไม่ดีอย่างไรก็ถูกต้องหมดใช่หรือไม่ มาดูการเคลื่อนไหวล่าสุดของอิหร่านกันนะคะผู้นำสูงสุดอิหร่านท่านอายาตอลลอฮ์คาลีคาเมนีอีเตือนนะคะ บอกว่าอิสราเอลจะต้องประสบผลร้ายแรงหลังจากเปิดฉากโจมตีอิหร่านอย่างรุนแรงในวันศุกร์นี้รวมถึงที่เตหะรานและสถานที่คือศูนย์พัฒนานิวเคลียร์ของอิหร่านด้วยประธานสภาอิหร่านก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันประกาศว่าไม่ว่าจะยากลำบากอย่างไรก็ตามรอบนี้เราจะไม่ปล่อยอิสราเอลไว้แน่ อีกข้อหนึ่งโฆษกกองทัพอิหร่านนะคะเขาพูดว่าสหรัฐไม่อาจปฏิเสธความรับผิดชอบเพราะสถานที่ยิงขีปนาวุธมายังอิหร่านบางส่วนมาจากที่ฐานชายแดนอิรักอิหร่านซึ่งฐานทัพสหรัฐตั้งอยู่จะเห็นนะคะสหรัฐรีบออกตัวเพราะกังวลว่าอิหร่านจะโจมตี ฐานทัพของตัวเองในตะวันออกกลางได้รายงานไปแล้วนะคะมีกี่แห่งมีจำนวนเท่าไหร่แต่จะพ้นหรืออย่างที่โฆษกกองทัพอิหร่านพูดนั่นแหละค่ะสหรัฐต้องรับผิดชอบและมีส่วนเกี่ยวข้อง กองทัพอิหร่านได้ประกาศรายชื่อนะคะผู้นำการทหารมาชดเชยมาทดแทน ผู้นำซึ่งพลีชีพไปจากการถูกลอบสังหารของอิสราเอลแสดงถึงความมุ่งมั่นความสามัคคีและความพร้อมในการยกระดับสถานการณ์นายพลโมฮัมหมัดพอกพูจะได้เป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลาม หรือ IRGC นั่นแหละค่ะรับช่วงต่อจากพลตรีฮอสเซนซาลามีอีกท่านหนึ่งนายพลมูซาวีได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเสนาธิการกองทัพอิหร่านแทนพลตรีโมฮัมหมัดบาเกรีนายพลอาห์มัดวาฮิดีได้เป็นผู้บัญชาการกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามคนใหม่ คือเป็นผบ. IRGC นั่นแหละตามคำสั่งของผู้นำสูงสุดแห่งการปฏิวัตินะคะ ทั่วประเทศตอนนี้อยู่ในภาวะเตรียมพร้อม ต่อสงครามนี่เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่สงครามอิรักอิหร่านที่มีผู้นำออกคำสั่งเด็ดเดี่ยวและเด็ดขาดเช่นนี้ จริงๆแล้วมันก็คือการประกาศสงครามอย่างเป็นทางการกับสหรัฐและอิสราเอลนั่นเอง นอกจากนี้นะคะ ประชาชนอิหร่านออกมาชุมนุมเรียกร้องให้รัฐบาลตอบโต้อิสราเอลอย่างหนักหลายเมืองด้วยค่ะ ด้านอิสราเอลล่ะ หลังจากโจมตีอิหร่านแล้ว ไม่ได้สงบเลย วุ่นวายกันไปทั่ว ทั้งในรัฐบาลอิสราเอลและในภาคประชาชน ที่ผ่านมาแค่หลบ missile ของเยเมนก็วุ่นวายอุตลุดกันอยู่แล้ว คราวนี้มาเจอของอิหร่านจะหนักกว่าค่ะ เว็บไซต์มาอาริฟเขียนเกี่ยวกับการตอบสนองของอิสราเอลต่อการโจมตีของอิหร่านว่า หลังจากที่อิสราเอลโจมตีอิหร่าน โฆษกของกองทัพอิสราเอลประกาศในแถลงการณ์ว่า อิหร่านส่งโดรนมากกว่า100ลำมาโจมตีอิสราเอลแล้ว อันนี้โฆษกกองทัพอิหร่านก็ยืนยันตรงกันนะคะ บางฉบับบอกว่ามากกว่านี้ แต่โฆษกของสองประเทศบอก100กว่าก็100กว่า ตามเว็บไซต์ภาษาฮิบรู กระทรวงต่างๆของรัฐบาลอิสราเอลหลายแห่งค่ะจัดประชุมลับกัน เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ฉุกเฉิน เบื้องต้นเนี่ยมีการสั่งห้ามใช้โทรศัพท์มือถือด้วยนะ ถ้าอิหร่านเปิดฉากโจมตีหนัก ทางสื่ออิสราเอลเขาประเมินนะคะ เขาวิเคราะห์ว่าอิหร่านจะโจมตีหนัก จะจัดหนักขีปนาวุธเป็นพันลูก หัวรบหนักประมาณ 700 กิโลกรัม แน่นอนว่าจะยิงมาที่อิสราเอลแน่ การสู้รบรอบนี้ เขาบอกว่าอิหร่านจัดหนักแน่ และถ้าทำแบบนั้นเศรษฐกิจของอิสราเอลจะย่ำแย่ หลายกิจการจะถูกปิดตัวลงแน่นอน ภายในไม่กี่วันในการโจมตี เขาบอกว่า 2-4 วันก็หัวทิ่มหมดแล้วสำหรับบริษัทต่างๆ การเตรียมพร้อมรวมถึงการเปิดศูนย์พักพิงสาธารณะทั้งหมดในทันที เขาบอกว่ามันต้องมีมากกว่า10,000แห่งถึงจะพอ และการจัดเตรียมโครงสร้างพื้นฐาน การตอบสนองต่อความต้องการต่างๆในเขตที่จะมีการอพยพ การเพิ่มขีดความสามารถของโรงพยาบาล ความพร้อมเป็นพิเศษของกองบัญชาการแนวหน้าภายในประเทศ และอื่นๆอีกมากมาย มาดูกันนะคะ อะไรจะเกิดขึ้นนับจากนี้ไป ประการแรก ประเทศอาหรับข้างเคียงเนี่ย อย่างจอร์แดน บอกว่าสกัดโดรนอิหร่านที่บินข้ามฟ้าไปยังอิสราเอลแล้ว นี่พูดแบบนี้นะคะ แสดงว่าพวกใคร รัฐบาลอิรักประณามอิสราเอลเรียกร้องให้นานาชาติกดดันให้อิสราเอลหยุดยิง หยุดโจมตีอิหร่าน ขีปนาวุธบางส่วนนะยิงมาจากชายแดนอิรักอิหร่านนะคะ เรื่องนี้แต่รัฐบาลก็ประณามแล้ว อีกด้านหนึ่ง เครื่องบินรบสหรัฐและอังกฤษทะยานขึ้นฟ้าเพื่อช่วยอิสราเอลสกัดโดรนของอิหร่านในจอร์แดน เปิดน่านฟ้าให้สหรัฐอังกฤษช่วยอิสราเอล แต่ว่า บอกว่าปิดน่านฟ้าไม่ให้ใครใช้ไม่รู้จะเชื่อใครดีนะถ้าจริงอย่างที่สื่อฝั่งอเมริกาบอกก็แบบว่าโกหกและพูดไม่ครบ ไหนบอกอเมริกาไม่รู้เลยจริงๆแต่สามารถส่งบินโดรนขึ้นไปสกัดโดรนได้เพราะล่าสุดนี้ที่สำคัญมากๆก็คือปูตินประกาศรัสเซียพร้อมเคียงข้างอิหร่านไม่บอกก็รู้เพราะเป็นยุทธศาสตร์สำคัญ 20 ปีระหว่างอิหร่านและรัสเซียและเรื่องไซต์นิวเคลียร์นั้นรัสเซียประกาศชัดเจนว่าจะเดินหน้าต่อด้วยฉะนั้นไม่แปลกใจเลยที่ปูตินประกาศว่ารัสเซียพร้อมเคียงข้างอิหร่านแล้วก็คิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือก็โพสต์ใน X ทันทีเลยนะคะว่าเกาหลีเหนือพร้อมส่งยุทโธปกรณ์หนุนช่วยอิหร่านเต็มที่ศึกนี้คงจะไม่ดวลกันลุ่นๆระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านแน่นอนค่ะสรุปภาพรวมก็คือ บัดนี้เปิดหน้ารบกันชัดเจนแล้วนะคะว่าใครยืนข้างใครศึกอิสราเอลอิหร่านเปิดม่านแล้วค่ะด้วยฉันทามติของผู้นำกองทัพและภาคประชาชนของอิหร่านอิสราเอลซึ่งมีสหรัฐและพันธมิตรเบื้องหลังจะได้รบกับอิหร่านสมใจแน่นอนแต่ไม่ได้เจอแค่อิหร่านเท่านั้นนะคะศึกใหญ่ครั้งนี้ฝั่งอิหร่านจะมีทั้งรัสเซียเกาหลีเหนือและแนวร่วมต่อต้านใน5แนวรบชี้ชะตาภูมิภาคตะวันออกกลางว่าจะได้เป็นอิสระ หรือต้องอยู่ภายใต้อำนาจของสหรัฐอิสราเอลตามแผนการใหญ่ The Greater Israel และ America Great Again แลกหมัดครั้งนี้ก็คือกดปุ่มสงครามโลกครั้งใหม่อย่างไม่อาจปฏิเสธได้ค่ะ